ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ครับ ปิดทองหลังพระ หมายถึงทำความดีแต่ไม่รับการยกย่อง หรือทำความดีโดยไม่เปิดเผย พลันข่าวลุงจะถูกจับเมื่อต้นปี หกสี่ ทำให้บุคคลหลายคนในต่างแดน ตกใจรีบหาทนายความเพื่อไปช่วยลุง แต่ด้วยความเร่งรีบสื่อผ่านกันไปส่งต่อกันมา ทำให้มีความคลาดเคลื่อน หรือเข้าใจผิดไปคนละทิศคนละทาง วันนี้ด้วยเจตนาดีแต่กลายเป็นผู้ถูกกล่าวหา ทำให้มีการไลฟ์สด ชี้แจง หวังให้ปัญหานี้จบลง ทนายได้ดูคลิปที่นางแห่งแคนาดา ไลฟ์สดอธิบาย ทนายดูภาพรวมแล้ว เห็นว่านางต้องการยุติปัญหาทั้งหมด จึงพูดออกมาในลักษณะนั้น และด้วยคำพูดที่แสดงออกมา ทนายฟันธงว่า นางพูดแต่ส่วนดี แต่อาจพูดไม่หมด เพื่อเป็นการถนอมน้ำใจทุกฝ่าย ดังนั้น ทนายหวังว่าการเข้าใจผิดข้ามประเทศ ของนางคงจบลง แบบทุกฝ่ายพอใจ ไม่มีใครเสียปัญหาทุกปัญหาแก้ด้วยการทำความเข้าใจ แต่ถ้ามีผู้หวังดียื่นมือเข้ามาช่วยอีกฝ่ายหนึ่ง อาจจะเป็นผลร้าย เพราะความไม่เข้าใจทำให้ทุกอย่างแทนที่จะจบกลับไม่จบ เรียกว่าปัญหาบานปลาย คดีน้องชมพู่ นายชาญหลาโพตาของน้องชมพู่กล่าวว่า หลังจากที่ลุงพลและป้าแตนกลับมาถึงบ้าน ตนก็รู้สึกโล่งใจ เพราะได้เข้าไปพิสูจน์ตัวเอง ในเรื่องของคดีน้องชมพู่แล้ว ซึ่งหลายคนในครอบครัวก็เข้าสู่กระบวนการดังกล่าวเช่นกัน รู้สึกสบายใจขึ้น ลูกหลานทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หวังว่าทางตำรวจจะลดข้อสงสัย คนในครอบครัว ตนรู้จักนิสัยลูกหลานและลูกเขยแต่ละคนเป็นอย่างดี เชื่อว่าทุกคนบริสุทธิ์ ส่วนกรณีที่ป้าแตนรู้สึกไม่สบายใจ หลังมีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังว่า มีเจ้าหน้าที่บางคนพูดว่าจะจับลุงพลนั้น ตนมองว่าเป็นเรื่องของตำรวจที่จะพูด ทุกคนก็พูดได้ ตนไม่ได้สนใจ ไม่ได้กังวล เชื่อว่าลุงพลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ผ่านมาหากจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว ตนก็มักจะฝันคล้ายเป็นลางบอกเหตุก่อน เมื่อคืนที่ผ่านมา ตนฝันดีมาก แต่ไม่ขอบอกว่าฝันเรื่องอะไร แต่ความฝันเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ซึ่งใกล้จะจับคนร้ายได้แล้ว นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล หรือหมอกอล์ฟเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่เปิดเผย กรณีเครื่องจับเท็จว่า บนเครื่องจับเท็จ หากมีการไล่ตามลำดับคือการหายใจ เหงื่อที่ปลายนิ้ว ความดันโลหิตหรือชีพจร ซึ่งกราฟจะทรงๆแบบเดิม แต่ถ้ามีการโกหก กราฟจะสูงหรือดีดขึ้นกว่าปกติ นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล หรือหมอกอล์ฟวิเคราะห์ภาษากายของลุงพลว่าที่ลุงพลมีเสียงพูดแผ่วเบา คงเพราะเหนื่อยจากการโดนเข้าเครื่องจับเท็จ ตากรอกไปมาซ้ายขวา เพราะมองหาเสียงคนถาม จับแมสบ่อยๆ เพราะแมสหลุด อาจไม่ใช่พฤติกรรมการถูใบหน้า ด้วยความอึดอัดใจ แบบคนพูดไม่จริง มีพูดเล่นมุกกับนักข่าว และตาเหลือบมองบนซ้าย เพราะพูดความจริง โดยเฉพาะเมื่อถามถึงลักษณะการเข้าเครื่องจับเท็จ มีชี้นิ้ว เวลาตอบคำถามว่าในห้องมีแต่ถามว่าใช่หรือไม่ มีส่ายหัวเวลาบอกว่าที่คำถามนั้นไม่ได้อธิบายเพิ่ม ทั้งชี้นิ้วส่ายหัวแสดงว่าไม่เก็บมือไม่โกหก เสียงหนักแน่นมั่นใจตอนพูดว่ากฎหมายไทยคงไม่ทำร้ายตลอดชีวิต ถ้าคนทำผิดออกมายอมรับ ต้องมีลดหย่อนจากทั้งหมด ลุงพลน่าจะไม่ใช่คนฆ่าน้องชมพู่ แต่อาจจะรู้ว่าใครเป็นคนทำหรือมีส่วนร่วม ทั้งนี้การวิเคราะห์ภาษากายเป็นเพียงการสังเกตพฤติกรรมและกิริยาของลุงพล ในขณะที่มีการพูดคุยกับสื่อ แต่ไม่ได้มีผลต่อรูปคดี คดีน้องชมพู่พิสูจน์กิ่งไม้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐาน หมอฆ่าตีชมพู่ถึงสลบได้ ตาไม่เคยเห็นมาก่อน จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บหลักฐานกิ่งไม้พันเชือก ในคดีน้องชมพู่ โดยได้รายงานให้กับกมธ.ที่นายศิระเจนจาคะเป็นประธาน กมธ.กฎหมาย พาคณะลงพื้นที่ตรวจสอบคดีนี้ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร โดยไม้ยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร มีตาข่ายสีฟ้า ติดอยู่ปลายไม้ ลักษณะตาข่ายเป็นขุย ตกอยู่ที่พื้นตีนเขา เหล็กไฟ AMARIN TV สอบถามชาวบ้านเผยว่า ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับคดีและใช้ตีน้องชมพู่หรือไม่ ตอบไม่ได้ แต่เป็นไม้ที่เป็นอุปกรณ์จับแมลง ด้านลุงพลเผยว่า หากจะมองว่าใช้ไม้นี้ตีน้องชมพู่ก็อาจเป็นไปได้ แต่ต้องดูว่าใกล้ศพเด็กหรือไม่ แต่จากข่าวตำรวจมาเจอไม้ด้านล่าง จึงไม่ขอฟันธง ต้องให้ตำรวจไปพิสูจน์ แต่ถ้าใช้ไม้นี้ตีเด็กก็น่าจะเจ็บ หนักกว่าก้านมะยม ส่วนย่าของน้องอาชิที่อยู่ข้างบ้านของน้องชมพู่เคยอาบน้ำให้น้องชมพู่เผยไม่เคยเห็นร่างกายน้องชมพู่มีบาดแผลแปลกใจว่าทำไมศพน้องชมพู่นั้นถึงมีแผลเต็มตัวหากคนร้ายใช้ไม้ที่เจ้าหน้าที่เจอตีน้องชมพู่ก็อาจจะทำให้น้องชมพู่นั้นบาดเจ็บและอาจตายได้ ด้านตาชาญตาของน้องชมพู่เผยว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นของคนร้ายไม้แบบนี้จะไปตกอะไรแถวนั้น ตอนขึ้นไปหาน้องชมพู่ก็ไม่มีใครถือไม้แบบนี้ขึ้นไปไม้แบบนี้แถวบ้านชมพู่หรือบ้านตาก็ไม่มีไม่เคยเห็นแต่ไม่มั่นใจว่าจะเอาไม้แบบนี้เฆี่ยนตีหลานหรือไม่ ขณะที่หมอก๊อฟเผยว่าหากใช้ไม้ดังกล่าวทำโทษ โดยเปิดเสื้อเด็กขึ้นมาแล้วตีด้วยแรงเหวี่ยงของผู้ใหญ่เป็นไปได้ว่าจะเกิดแผลเหมือนลักษณะบนแผ่นหลังของศพ โดยหากใช้ไม้นี้ตีเด็กแรงๆ หนึ่งถึงสอง ครั้งเด็กเจ็บร้องไห้ตาค้างมือกำหรือเจ็บจนสลบก็เป็นไปได้ส่วนแผลที่ขาน่าจะเป็นหญ้าโขดหินมากกว่าคดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้ยืนยันคดีน้องชมพู่รู้ตัวคนร้ายแล้วเตรียมออกหมายจับคนเกี่ยวข้องหลายคนสำหรับคดีน้องชมพู่ด้านพันตำรวจเอกวิรุธ สิริสวัสดิบุตรอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมการการปฏิรูปตำรวจเปิดเผยว่าตนมองว่าคดีน้องชมพู่ผ่านมากว่าหลายเดือนที่ตำรวจชุดทำงานเงียบเพราะคดีเดินต่อไปไม่ได้จะจับใครก็ไม่ได้เพราะหาหลักฐานแจ้งจับใครไม่ได้จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคนซึ่งการตรวจ DNA ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติมเพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้ว และคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่มแล้วคิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอดคดีเพราะมาถึงทางตันแล้ว ทั้งนี้ตนคิดว่าตำรวจ เดินพลาดที่ทำให้เป็นคดีการฆาตกรรม ตนมองว่าควรทำให้เป็นคดีเด็กเสียชีวิตผิดธรรมชาติตั้งแต่แรกเพราะยังไม่มีหลักฐานเอาผิดคนร้าย ซึ่งถ้าหากมีหลักฐาน ค่อยแจ้งจับคนร้ายภายหลังได้การที่เป็นคดีฆาตกรรมแต่หาคนร้ายไม่ได้คดีจึงจบไม่ลงแบบนี้ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมั่นใจว่า ตำรวจและพนักงานสอบสวน ยังทำคดีนี้อยู่เพียงแต่เก็บเป็นความลับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานมั่นใจว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายหมดแล้วเพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ที่จะออกหมายจับได้ คดีนี้ที่ล่าช้าตั้งแต่เริ่มแรก รู้สึกเสียดายเพราะ รู้ผลการชันสูตรพลิกศพช้าไป ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน ศพมีรอยเหมือนถูกไม้ โดนตีที่แผ่นหลัง จะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้น เชื่อว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอน ตำรวจสอบปากคำทั้งหมด ต้องมีคนรู้เห็นกับคดีน้องชมพู่คดีนี้ ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคน คนทำคนเดียวไม่ได้